สำบายดีพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะอันนี้ก็ ปั่นข้าวอยู่ที่สปป.ลาวพี่น้องแต่ว่าเครื่องไม่ของไทยพี่น้อง อันนี้ก็หลายปีเลยเนาะอันนี้เครื่องนี่จะเป็นของ ของเวียดนามทุกคน ของเวียดนามเด้อทุกคนเพราะว่า สี่ห้าหกปีแล้วเนาะ นี่แหละ โอ้ได้หลายสอบอยู่พี่น้องยังหมดพอดีครึ่งประมาณได้สามสิบกว่าเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละมาอัปเดต เครื่องสีขาวอยู่ฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นของไทยจะเป็นตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นตัวใหญ่กว่านี้พี่น้องเอ้ย มันบอกเครื่องพี่น้องสูงเนาะ มันเป็นรุ่นรุ่นน้อยของเวียดนาม แต่ว่า ปั่นดีเนาะพี่น้องเนาะก็ดีอยู่ นี่พี่น้องเอ้ย ไปรับชมเลยครับ นี่ก็จักอ้าย จักลูกพี่ลูกน้องนะเพราะว่าในบ้านนะมีสองเครื่องเครื่องหนึงก็อีกน้อยกว่านี้เนาะ นี่มันนี่ก็มีหลายสอบอยู่นี่น่าจะได้ประมาณ เจ็ดแปดเก้าสิบนะพี่น้องเลย ระบบเติมน้ำด้วย ออโต้เนาะ นี่ นี่พี่น้อง <laughs> ถ่ายรอบๆให้เบิ่ง สบายดีจ้าบาปีเตอร์อยู่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตเนาะ ปั่นข้าว ฝั่งไทยเรียกว่าสีข้าวเนาะเครื่องสีข้าว นี่นะเกี่ยวเป็นมัดมาปั่นพี่น้องเอ้ย มาเริ่ม ออกเป็นกระสอบพี่น้อง เห็นมาทุกคน ไปรับชมเลยจ้า นี่ทุกคน อันนี้ระบบน้อยระบบเตี้ยถ้าระบบของไทยจะสูงกว่านี้เนาะวางกระสอบได้ แต่เนี่ยวางกระสอบบ่ได้พี่น้องเอ๋ย แต่ว่ามองยัดเข้าไปก็มันจะเป็นหูน้อย ก็เลยมันจะมันเสียเวลาเขาเนี่ยเนาะแต่ก็ จำเป็นเนาะเพราะว่าในบ้านเนี่ย มีสองเครื่องเนาะ อันนี้รุ่นกลางแล้วก็อีรุ่นเล็กอีกตัวนึงเอาพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้ทางเข้าออกเด้อแล้วก็มีแกบอยู่ทางพุ่นเนาะเข้ารีบเนาะไปรับชมเลย นี่พี่น้องอู้ เห็นบ่เฟืองนี่ สูงจมพูนเลยพี่น้องเอ้ย นี่เฟืองมันออกทางนี้เนาะ เห็นบ่ เห็นว่าตูนซื้อเวียดนามทุกคน ตัวนี้ เขารีบเนาะมันจะออกมาทางนี้เนาะ ปูนควนง่ายงอมเลยว่า ว่าเครื่องนี่ใช้หลายปีเลยเนาะก็ทนทานขนาดเนาะ ระบบเติมน้ำอีกแล้วนี่แผนกเติมน้ำเนาะ เป็นรถคอยาวมาลากมาพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่ แกบมันจะรุดลงนี้เนาะ นี่พี่น้อง อันนี้คือเขารีบเด้อนี่เด้อมันรีบ แล้วมันออกทางนี้นี่ หลายคนเนาะมันก็แล้วไวอยู่ แดกเกียวเนาะเป็นแกบ เป็นแกบเป็นเอ่อเข้ารีบเนาะพี่น้อง นั่นเป็นเจ้าของหน้าเนาะ เจ้าของเข้า เจ้าของเจ้าของเขา เสียงดังในเด้อไกลกับเครื่อง อันนี้เจ้าของหงสีพี่น้อง แลมโบ้ แลมโบ้ เจ้าของหงสีได้นี่ เจ้าของหงสีได้นี่ อันนี้ยังนี่ เอาเขาพี่น้ คนรอ โอเคทุกคน นี่แหละเขาบอกได้หลายเนาะ บาปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปรับชมคลิปต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยจ้า